งามพระเกียรติเกริกไกรไปทั่วหล้า งามจริยาปรากฏ งดงามสิ้น งามพระคุณหนุนเนื่องเฟื่องแผ่นดิน งามระบินแม่สิริกิติ์วิสิตไกล วโรกาสเฉลิมพระชน มงคลสมัย ถวายชัยท้ายยืนยง อสงไขย พระบารมีปกล่าประชาไทย น้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายรณกรพรหมอินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานบังคับคดีจังหวัดตรัง